สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนออกแบบโปสเตอร์อาหารง่ายๆกันนะคะ โปสเตอร์อาหารที่เราจะออกแบบก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ โปรแกรมที่เราจะออกแบบนะคะก็คือโปรแกรม PowerPoint ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะทำการออกแบบโปสเตอร์นะคะ เราจะต้องเตรียมสิ่งต่างๆไว้ในโฟลเดอร์ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือแม้กระทั่ง social icon ที่เราจะใส่ในหน้าปกโปสเตอร์ของเรานะคะ ค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เลือกไปที่โปรแกรม PowerPoint นะคะ เปิดขึ้นมาเลยค่ะ รอสักครู่นะคะค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราเลือกเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะคะ ไปที่ออกแบบค่ะ เลือกขนาดสไลด์นะคะ ขนาดสไลด์กำหนดเอง เลือกในขนาดกระดาษ A4 นะคะ ในแนวตั้ง และกดตกลงค่ะ มันจะให้เราเลือกนะคะ เราเลือกให้พอดีค่ะ ค่ะ เราก็จะได้หน้ากระดาษที่เป็นกระดาษ A4 นะคะ ตรงนี้เราสามารถลบออกได้เลยนะคะ ค่ะ เราไปออกแบบกันเลยนะคะ ไปที่แทรกค่ะ เลือกรูปร่างนะคะ รูปร่างพื้นฐานสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ ก่อนที่เราจะวาดลงนะคะ ให้เรากดชีฟค้างไว้ก่อนนะคะ แล้วก็วาดลงเลยค่ะ ต่อมานะคะ เรา Ctrl A ค่ะ แล้วก็ Ctrl C และ Ctrl V วางได้เลยค่ะ จัดวางในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมาก็กด Ctrl V วางได้เลยค่ะ เราจะทำการกลับหัวของสามเหลี่ยมนะคะ และจัดวางในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมาเราเลือกสามเหลี่ยมที่กลับหัวนะคะ แล้วกด Ctrl C และก็กด Ctrl V วางได้เลยค่ะ จากนั้นนำมาเรียงให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้อยู่ใน ลักษณะแบบนี้เหลือแค่ช่องว่างเล็กๆพอนะคะ จากนั้นกด Ctrl A ค่ะ และกด Ctrl C V วางได้เลยค่ะ นำมาจัดวาง ให้อยู่ในลักษณะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อมาเรากด Ctrl V วางได้เลยค่ะ และนำลงมาวางในแถวที่ 3 นะคะ ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นกด Ctrl A ค่ะ แล้วเลือกไปที่รูปแบบนะคะ เลือกจัดกลุ่มค่ะ มาเลือกที่เส้นกรอบรูปนะคะ เลือกไม่มีเส้นกรอบนะคะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ กด Ctrl A จากนั้นคลิกขวาค่ะ เลือกไปที่เติมนะคะ รูปภาพค่ะ แทรกรูปภาพจากไฟล์ รูปภาพก็จะอยู่ในไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เลือกไปที่รูปภาพเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็นำมาวางให้อยู่ในแนวกึ่งกลางนะคะ ก่อนจะวาด อย่าลืมกดชิปนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นไปที่ออกแบบค่ะ จัดรูปแบบพื้นหลังนะคะ เติมไล่ระดับนะคะ ค่ะ ก็จะได้สีแบบนี้นะคะ จากนั้นมาที่แทรกค่ะ เลือกรูปร่าง เลือกกล่องข้อความค่ะ วาดกล่องข้อความในกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าอาหารไทยค่ะ Ctrl A ค่ะ เลือกฟอนต์นะคะ ฟอนต์ที่เราจะใช้ก็จะเป็นฟอนต์นี้นะคะ เลือกขนาดให้พอดีกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ ประมาณ 166 นะคะ จากนั้น Ctrl A Ctrl A แล้วเลือกสีนะคะ เป็นสีขาวค่ะ ไปที่แทรกค่ะ เลือก Social Icon ที่เราเตรียมไว้นะคะ นำมาวางประมาณนี้นะคะ เลือกอีกค่ะ เราจะเลือกมาวางให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ และรูปสุดท้ายนะคะ Social Icon อันสุดท้ายก็จะเป็น YouTube ค่ะ ต่อมานะคะ ไปที่แทรกค่ะ เลือกรูปร่างนะคะ เลือกรูปสี่เหลี่ยมค่ะ วาด ข้างล่างข้อความอาหารไทยนะคะ เลือกสีขาวค่ะ เติมสีรูปร่าง เส้นกรอบรูปร่าง เลือกไม่มีเส้นกรอบนะคะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ตรง Social Icon นะคะ เราก็เติมคำได้เลยค่ะ เติมคำว่าอาหารไทย Ctrl A ไปเลือกฟอนต์นะคะ ฟอนต์เดียวกับ และเลือกขนาดค่ะ ขนาด 24 ตัวสีขาวค่ะ เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำจนให้ได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ